ชานิวาน นั่นเจ้าจะไปไหน เราจะไปดูบัวหน่อยนะ หม่อมฉันขอบพระทัยพระโอรสมากเลยนะเพคะ ที่ช่วยให้บัว ไม่ไปทำร้ายคนอื่น อย่าไปเชื่อนาง พวกผู้หญิงมารยาเยอะ หิวไหมบัว นั่นเจ้าก็คงจะหาเนื้อสดๆมาให้นางกินแล้วล่ะ ไปไหมบัว ไม่เพคะ บัวจะพยายามกิน ให้เหมือนกับคนอื่นเขากินกัน นั่นก็ไป ป่านนี้มนตาคงจะ หุงอาหาร ให้รอแล้วล่ะ
คนที่ใฝ่ฝัน คนที่ฉันเฝ้ารอมานานแสนนาน คือเธอนี่ไง
คงเป็นลิขิต